สวัสดีทุกคน คืนนี้ทุกคนจะได้ทราบเคล็ดลับวิธีพักโรงแรมไม่ให้เจอผี เชิญรับฟังได้ตามนี้ครับ การที่เข้าพักในโรงแรมนั้นสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือการที่เราได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายความเหนื่อย ซึ่งสิ่งสุดท้ายที่เราอยากเจอในระหว่างที่เข้าพักในโรงแรมนั่นก็คือเจอผีนั่นเอง แล้วเราจะมีวิธีอะไรที่หลีกเลี่ยงการเจอผีในโรงแรมบ้าง ตอนนี้เราก็ได้ไปหาข้อมูลและสรุปวิธีพักโรงแรมไม่ให้เจอผีจากพี่แจ็คเดอะโกดจากเรื่องเล่าที่ถูกนำมาเล่าบ่อยๆ ในรายการว่า ถ้าอยากให้มั่นใจว่าไม่เจอผีในโรงแรมเราต้องทำยังไง ที่ 1 ความรู้สึกของการเข้าโรงแรมครั้งแรก ถ้าโรงแรมที่เข้าไปพักเวลาเปิดห้องครั้งแรกแล้ว มีความรู้สึกถึงกลิ่นอับของห้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็ควรที่จะพิจารณา เพราะถ้าไม่ใช่เรื่องผีก็อาจจะเป็นเพราะห้องถูกทำความสะอาดมาไม่ดีหรือไม่ได้เปิดให้มีผู้เข้าพักนาน ที่ 2 จัดวางสิ่งของในห้องแบบแปลกๆ ถ้าเข้าไปในห้องแล้ว เจอการจัดวางและจัดห้องแบบแปลกๆ หรือเจอสิ่งของที่ไม่ควรมีอยู่ในห้องไม่ว่าจะเป็นดอกไม้กระถางธูปพวงมาลัยรวมไปถึงเหรียญอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะมีก็ควรพิจารณา ที่ 3 ไม่ควรตื้อ ในกรณีที่เราไม่ได้จองห้องพักมาก่อนแล้ว walk in เพื่อจองห้องแล้ว ห้องพักเต็มก็ควรที่จะเข้าใจไม่ควรตื้อ ไม่ควรยื้อเพราะมันไม่มีห้องพักแล้ว จริงๆ ถ้าเราตื้อจนทางโรงแรมเปิดห้องให้จริงๆแสดงมาว่าเขาอาจจะเปิดห้องที่เก็บเอาไว้ไม่ได้เปิดให้คนพักมาให้เราพักก็ได้ ซึ่งห้องประเภทนี้มีโอกาสสูงที่จะได้เจอผีได้ ที่ 4 ห้องติดบันไดหนีไฟ จากสถิติผู้ที่มาเล่าเรื่องผีใน The Ghost Radio ประมาณ 90% ของผู้ที่มาเล่าเรื่องนั้นมักจะเจอผีที่ห้องติดทางหนีไฟมากที่สุด จากสถิติที่พี่แจ็คฟังมาแล้วกว่าหมื่นเรื่อง ที่ 5 โต๊ะเครื่องแป้งที่ปลายเตียง ห้องที่เข้าไปแล้วเจอโต๊ะกระจกเครื่องแป้งอยู่ปลายเตียงพอดี สถิติ 100% มีความเชื่อว่าวิญญาณมักเข้ามาสู่โลก ทางกระจกเวลาที่เราตื่นมากลางดึก อาจจะเห็นใครยืนที่หน้ากระจกหรือหวีผมที่หน้ากระจกบ้างนั่นเอง ฉันหวังว่าวิธีการเหล่านี้จะช่วยทุกคนได้ ขอบคุณที่รับชม